สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเลื่อยตัดกิ่งไม้นะครับไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ของแบรนด์ Pumpkin นะครับ รุ่น ไอ เอ็น เอฟ นะครับ แปด ซี เอส บี นะครับ รหัส ห้าศูนย์สองเก้าแปด นะครับ เดี๋ยวมาดูสินค้าด้านในกล่องกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ สินค้าไร้สายนะครับของแบรนด์ Pumpkin นะครับ เหมือนเช่นเคยนะฮะ ตัวนี้นะครับจะรับประกันนะครับคุณภาพให้ สอง ปีนะครับ รับประกันมอเตอร์ให้ สอง ปีนะครับ อุปกรณ์ด้านในกล่องก็มีนะครับไขควงนะฮะ ตัวหกเหลี่ยมนะครับ ใช้สำหรับขันนะครับ เวลาตั้ง ความหย่อนความตึงของโซ่นะครับ และ ถอดเปลี่ยนนะครับ ตัวเฟืองนะครับขับโซ่นะฮะ เลื่อยตัวนี้ก็เป็นสินค้าตัวใหม่นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางแบรนด์ Pumpkin นะครับ สเปคของเครื่องรุ่นนี้นะครับ เริ่มกันที่ขนาดของบาร์เลื่อยกันก่อนเลยนะครับ มี ขนาดความยาวอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ กำลังของรอบเครื่องนะครับ จะอยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ มอเตอร์เป็นแบบ brushless นะครับ ไร้แปรงถ่านนะฮะ น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับเปล่าๆนะฮะ ไม่รวมแบตเตอรี่นะฮะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทดสอบนะครับ การใช้งานนะฮะของเลื่อยตัวนี้นะครับ เราจะทำการทดสอบนะฮะ ความสามารถในการตัดสูงสุดนะครับ ของเลื่อยรุ่นนี้ว่าจะตัดไม้ได้ขนาดไหนนะฮะ ตัดดีไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สินค้าทุกตัวที่เห็นในคลิปทางร้านของเรามีจำหน่ายนะครับ จะซื้อผ่านเว็บไซต์ของเราหรือช่องทางต่างๆที่ทางร้านลงข้อมูลการติดต่อเอาไว้ให้ก็ได้นะครับ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ยังไงฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้จะมา เทสทดสอบนะครับตัว นะครับเลื่อยที่ มีขนาดความยาวของบาร์นะครับ แปด นิ้วนะฮะว่า จะตัดไม้ ได้ขนาดสูงสุดประมาณกี่นิ้วนะครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับผมจะ ทดสอบนะครับ กับ ตัวไม้นะครับ ขนาดแบบ ใหญ่พิเศษเลยนะครับ ขนาดใหญ่พิเศษเดี๋ยววัดขนาดหน้าตัดของไม้ให้ดูด้วยนะครับ ว่า หน้าตัดของไม้ตอนนี้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาดหน้าตัดของไม้ตอนนี้ก็อยู่ราวๆสิบนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตั้งแต่ ด้านบนลงไปถึงด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเอาง่ายๆคือ ทดสอบการตัดสูงสุดของมันเลยนะครับ ของ เลื่อยตัดกิ่ง รุ่นนี้ของ Pumpkin นะครับ จริงๆมันเอาไว้ตัดกิ่งนะฮะ แต่ผมจะเอามาเทสลองตัดอะไรที่มันใหญ่ๆดูนะครับ ทดสอบขีดความสามารถของมันนะครับ เดี๋ยวนี้มาลอง รับชมนะครับ การทดสอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดสอบกันเลยนะครับ อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเรา มาเทสอ่ามาตรวจสอบนะครับที่แบตเตอรี่กันดูก่อนนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้นะครับ มีปริมาณอยู่ เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เมื่อเราตัดนะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งท่อนเนี่ย แบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับและ จุดสำคัญเลยนะครับว่ามันจะตัดผ่านไหมนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะฮะอันนี้เป็นรอยตัดเก่านะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ รอยตัดตัวใหม่นะครับลองทดสอบกันไปพร้อมๆกันนะครับ การตัดนะครับอาจจะไม่ได้ขาดในครั้งเดียวเหมือนแบบเราจะวางตำแหน่ง ของเลื่อยนะครับแล้วตัดขาดในครั้งเดียวอาจจะต้องมีการปรับมุมองศาด้านนี้ทีด้านนี้ด้านนี้ทีนะครับเพราะว่าตำแหน่งของบาร์นะครับมัน มีความยาวแค่แปดนิ้วนะครับแต่ไม้ที่เราตัดเนี่ยมันมีความหนานะครับอยู่ที่สิบนิ้วนะฮะเราอาจจะต้องซิกแซกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะตัด มันออกมาให้ได้นะครับ อ่าก็ตัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอย รอยตัดก็ค่อนข้างเนียน ดีใช้ได้นะครับ ตัว เครื่องก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับยังจับได้สบายๆนะฮะ ก็แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่เลยนะฮะ ก็ขนาด ของไม้นะฮะสิบนิ้วก็ สำหรับบาร์นะครับ แปดนิ้วของแบรนด์ Pumpkin และกำลังมอเตอร์นะครับของเขานะฮะ ก็สามารถจัดการกับไม้นะครับที่มีขนาดหน้าตัด สิบนิ้วนะครับได้แบบสบายๆนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูอีกสักท่อนหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ยูคานะครับแห้งกำลังดีนะครับกำลังแข็งเลยฮะตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมาลองตัดกันอีกสักท่อนหนึ่งนะครับดูกัน ยาวๆนะฮะว่าตัวเครื่องตัวนี้นะครับมันมีกำลัง เพียงพอไหมนะฮะ ว่าจะตัดกันต่อเนื่องได้หลายๆท่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเริ่มกันต่อครับ รอบนี้เดี๋ยวผมจะกดให้หนักขึ้นนะครับกดให้หนักขึ้นเพื่อที่จะได้ตัดได้เร็วขึ้นนะครับมาลองดูกันว่า ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีการหยุดการทำงานไหมนะฮะเมื่อผมกดหนักๆด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะลองกดหนักๆดูนะฮะ อ่ามีการ ดับเกิดขึ้นนะครับเมื่อเรากดหนักๆนะฮะก็อย่ากดหนักเกินไปนะค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ตัวนี้ก็ผมกดหนักขึ้นนะครับ มากกว่ารอบที่แล้วนิดนึงนะครับมันก็ จะตัดได้เร็วขึ้นนะครับแต่ก็จะกินพลังงานนะครับและ ตัวเครื่องจะร้อนเร็วขึ้นนะครับ ก็นะครับเสร็จไปอีกหนึ่งท่อนแล้วนะครับ รอยตัดก็ยังสวยงามเนียนเหมือนเดิมนะครับ การตัด ก็วิธีการตัดนะครับก็ทำตามคลิปที่ผมทำตอนนี้ได้เลยนะครับ ค่อยๆตัดไปทีละด้านนะครับทีละมุมนะฮะเพราะว่า มันไม่สามารถตัดขาดได้ในครั้งเดียวนะครับเพราะว่า ความยาวของบาร์มันแค่แปดนิ้วเท่านั้นเองนะครับ แต่ขนาดหน้าตัดไม้นะครับสิบนิ้วนะฮะ ก็สามารถตัดได้นะครับสำหรับ เลื่อยตัดกิ่งไม้ไร้สายนะครับตัว ยี่สิบโวลต์นะครับของแบรนด์ Pumpkin ตัวนี้ก็ สบายๆเหลือๆนะฮะ ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับ ถูกใช้ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ตัดได้ยาวๆนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ท่อนเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งนะฮะ ขนาดใหญ่ขนาดนี้ยังตัดได้นะครับ กิ่งเล็กๆกว่านี้ก็ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับตัดได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับยังไงก็ ฝากนะครับเลื่อยนะครับตัดกิ่งไม้นะฮะของแบรนด์ Pumpkin นะครับขนาดแปดนิ้วตัวนี้นะครับรหัส ห้าศูนย์สองเก้าแปด เอาไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจสินค้าก็ สามารถสั่งซื้อกับทางร้านผมได้นะครับ วันนี้ร้าน Patanasin ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ